สินเชื่อพร้อมใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่อนมือถือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก งวด มีโปรกดเงินสดทีที UOB Cash Card สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อในระบบและก็การออมนะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ใครสนใจเรื่องพวกนี้นะครับ สามารถกดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ ทั้ง TikTok YouTube และ Facebook นะครับ มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยนะว่าผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้จนจบก่อนเลยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจถึงกติกาข้อมูลต่างๆ ข้อดีข้อแม้รายละเอียดต่างๆ ก่อนที่จะไปสมัครนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับ UOB Cash Card นะครับ เป็นสินเชื่อหมุนเวียนวงเงินพร้อมใช้บัตรกดเงินสดนะ ก็บอกเลยนะครับว่ามีโปรโมชั่นถอนเงินก้อนใหญ่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมาเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเคยใช้บัตรกดเงินสด UOB นะครับ ก็จะมีพนักงานโทรมาถามทุกเดือนเลยนะครับว่า เอ้ยนี่ต้องการเงินหรือยังอะไรแบบเนี้ยนะครับ มีแบบว่าโอ้มีดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้มาตลอดเลยนะครับเนี่ยกดเงิน สามหมื่น บาทนะดอกเบี้ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแบบเนี้ยเขาโทรมาตลอดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครต้องการบัตรกดเงินสดที่แบบว่าเออบางครั้งอาจจะกู้เยอะอะไรแบบเนี้ยแล้วต้องการดอกเบี้ยต่ำนะคุณสมัครตัวนี้นะแล้วเวลาคุณจะกดเงินทุนโทรหาเขาเลยบอกว่าเอ้ยจะกดเงิน สามหมื่น อ่ะมีโปรอะไรมะอะไรแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าตัวนี้น่าจะช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณถอนดื้อๆนะคุณโดนดอกเบี้ยเต็ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณโทรหาเขาเนี่ยคุณจะได้รับดอกเบี้ยที่พิเศษกว่านี้นะครับแต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะกดเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะครับแถมยังมีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบหก งวดเลยนะครับส่วนใหญ่นะ จะเป็นพวกโทรศัพท์มือถือนั่นแหละเรื่องความไวในการอนุมัตินะครับหลังจากที่คุณเข้าไปในเว็บไซต์แล้วนะแล้วคุณกรอกอะไรเสร็จหมดแล้วธนาคารโทรมาหาคุณแล้วนะครับเขาจะส่งคนมารับเอกสารนะหลังจากที่ธนาคารได้รับเอกสารแล้วเนี่ยเขาจะใช้เวลาอนุมัติภายใน เจ็ด วันทำการนะครับและเมื่ออนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะโทรหาคุณว่าอนุมัติแล้วและจะส่ง message หรืออะไรมาก็ตามนะครับต้องรออีกประมาณไม่เกิน เจ็ด วันนะครับเพื่อที่เขาจะได้ส่งบัตรมาให้เรานะครับสำหรับจุดเด่นของบัตรกดเงินสด UOB Cash Card นะครับเนี่ยสมัครเพียงครั้งเดียวสามารถใช้วงเงินได้ตลอดชีพเบิกถอนเงินสดง่ายๆผ่านบัตร UOB Cash Plus สามารถถอนเงินได้ทั้งตู้ เอ ที เอ็ม ในประเทศและนอกประเทศเลยที่มีเครื่องหมาย plus โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันหรือบุคคลค้ำประกันวงเงินสินเชื่อสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาท ชำระขั้นต่ำเพียง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดคงค้างชำระการคิดดอกเบี้ยคิดตามวันที่ใช้จริงเท่านั้นก็คือคุณยืมหนึ่งวันเขาก็คิดดอกเบี้ยแค่วันเดียวอ่ะโอเคเนาะสำหรับจุดเด่นที่ผมว่าน่าสนใจนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดคุณต้องการเงินก้อนทันทีเร็วๆนี้เลยนะครับ เนี่ยคุณสมัครเลยนะครับคุณจะได้รับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองเดือนนะครับและถ้าเกิดคุณถอนเงินตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับหรือว่าให้แจ้งโอนเงินสดเข้าบัญชีทันทีหลังจากที่เปิดบัตรได้แล้วอ่ะ ก็สามารถเอากระเป๋า Ella Blue Skip Bag ไปได้เลยนะครับก็เป็นโปรโมชั่นนะแนะนำว่าเอาเงินเข้าไปเลยก็ได้นะเพราะยังไงสองเดือนแรกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วอ่ะคุณได้กระเป๋าฟรีเลยหลังจากนั้นนะครับก็จะมีพนักงานโทรมาหาคุณเรื่อยๆเลยนะครับว่าเอ้ยคุณกดเงินสดไหมเนี่ยกดเงินสด สามหมื่น ดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะกดเงินสด ห้าหมื่น ดอกเบี้ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอะไรแบบเนี้ยโทรมาตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการกดเงินสดจริงๆนะคุณก็เก็บเบอร์เขาไว้อะเออแล้วพอคุณจะกดปั๊บโทรหาเลยเฮ้ยผมจะกดเงิน สามหมื่น อ่ะตอนนั้นบอกมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไหม ถ้าไม่มีผมไปกดที่อื่นอ่ะ <laughs> พูดอย่างนี้จะโดนฟ้องไหมเนี่ย <laughs> โอเค ไม่ต้องคิดมากนะครับ ต่อมานะครับก็คือยอดคืน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ค่อนข้างจะต่ำมากในบัตรเครดิตหลายๆตัวนะครับ ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าไอ้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันแทบจะจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยด้วยซ้ำนะครับ มันก็ดีนะครับ เวลาที่เราช็อตเนี่ยเราก็จ่ายแบบน้อยที่สุดนะนึกออกป่ะช่วงที่เราช็อตเดือนไหนเราช็อตอย่างเงี้ยจ่ายน้อยๆเลยเออแต่ถ้าเกิดคนมีเงินแล้วไม่รีบคืนก็จ่ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายนะมันน้อยเกินไปไงแล้วเงินต้นมันไม่ลดอ่ะคุณจะจ่ายดอกเบี้ยไปไม่หยุดไงดังนั้นก็ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพทางการเงินตัวเองด้วยนะครับ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบหก เดือนเลยนะ ซึ่งบอกเลยนะว่าค่อนข้างจะเยอะนะร้านค้าก็ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ ใครสนใจมือถือเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ยังไงก็ต้องเช็คโปรโมชั่นก่อนซื้อนะครับว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะครับ แล้วผ่อนกี่เดือนนะสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามที่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แนะนำนะครับให้ไปสอบถามใน YouTube เนี่ยคุณจะได้รับคำตอบที่ดีกว่านะครับโดยปกติแล้วผมจะตอบคำถามประมาณวันละครั้งหรือสองวันครั้งนะครับ แต่ก็จะพยายามตอบให้หมดทุกคนนะ และก็รบกวนนิดนึงนะครับ ผมอยากช่วยนะ แต่ช่วยถามให้มันละเอียด ถามให้มันเข้าใจด้วยนะครับ บางคนถามมาแล้วผมแบบเอ้ยอะไรไม่เข้าใจอะหรือบางคนถามผิดคลิปเนี่ยผมก็ตอบไปของคลิปนั้นเลยนะ อย่างเช่นคุณถามสินเชื่อตัวหนึ่งแต่คุณไปถามในอีกคลิปนึงเนี่ยผมก็ต้องตอบของคลิปนี้นะครับ เพราะผมเข้าใจว่าคุณถามในคลิปนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าไม่เข้าใจเนี่ยขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจคุณสามารถกดลิงก์นี้ใต้คลิปเนี่ยเพื่อไปสมัครได้เลยนะครับ หรือจะสมัครไปและให้เขาโทรหาคุณเพื่อติดต่อสอบถามให้เรียบร้อยก็ได้นะครับ หรือจะโทรหาเขาโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า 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 นะครับสำหรับบัตรกดเงินสด UOB Cash Plus นะครับ เป็นสินเชื่อบัตรกดเงินสดหมุนเวียนวงเงินพร้อมใช้นะครับ ก็คือสินเชื่อที่ให้วงเงินมาแทนเงินสดนะครับ ซึ่งเราสามารถไปกดเงินสดเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ กดได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ ขอแค่วงเงินคุณยังเหลือนะคุณก็ยังกดได้เรื่อยๆนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณไม่กดเงินไม่ใช้อะไรไม่เสียตังค์นะครับสำหรับบัตรกดเงินสด UOB Cash Plus เนี่ยให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาทเลยนะครับ ดอกเบี้ยของบัตรกดเงินสด Cash Plus เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แบบไม่มีโปรโมชั่นนะ แต่ยังไงก็อย่างที่บอกเลยนะถ้าเกิดคุณกดเงินเยอะๆหลักหมื่นขึ้นไปนะโทรหาเขาเลยเออ แล้วก็บอกเขาเอาโปรโมชั่นมาให้ฉัน <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ และระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับ ก็สามารถผ่อนได้นานสุดถึง สี่สิบแปด เดือนเลยนะ ก็คือเปลี่ยนวงเงินเป็นเงินสดพร้อมใช้แทนนะครับ อันนี้ก็คือโทรหาเขาเหมือนกันนั่นแหละ เออ <laughs> เอาเป็นว่านึกไม่ออกโทรหาเขาเลยแค่นั้นแหละครับ คุณก็จะได้ดอกเบี้ยที่พิเศษนะ การชำระขั้นต่ำเนี่ยเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่องวดเท่านั้นนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเลยนะ ระวังด้วยนะครับ คุณจ่ายแค่เฉพาะดอกเบี้ยเงินต้นมันไม่ลดเลยนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมโฆษณานิดนึงนะครับ ผมมีช่องผ่อนยืมกู้ออมทั้งทาง Facebook YouTube TikTok และก็ทางเว็บไซต์นะครับ คุณสามารถไปกดติดตามกดคอมเมนต์กดคุยกันได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้สมัครบัตร UOB Cash Plus นะครับก็อายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีนะครับและได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป พนักงานประจำอายุงาน สี่ เดือนนะครับหรือเจ้าของกิจการอายุงาน สาม ปีนะครับเอกสารที่ต้องใช้ในการกู้เงินนะครับก็จะมีบัตรประชาชน เอกสารแสดงรายได้สลิปเงินเดือนนะครับแล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับหก เดือนเต็มนะครับไม่ใช่ ห้า เดือน ยี่สิบเก้า วันอันนั้นคือกู้ไม่ได้นะครับอาชีพที่กู้ได้นะครับแน่นอนนะครับคือพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือนและเจ้าของกิจการเท่านั้นนะครับสมัครได้ที่ไหนบ้างนะครับคุณสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปสมัครบัตร ยู โอ บี ได้เลยนะครับซึ่งคุณจะสมัครที่ธนาคารหรือสมัครที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมแนะนำก็แน่นอนนะผมก็แนะนำเว็บไซต์นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยให้เขาโทรมาหาคุณคุณจะได้คุยกับเขาก่อนว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเอาอะไรไปบ้างเออเอกสารมีอะไรบ้างเอ้ยเราจะกู้ได้ไหมอาชีพนี้โอเคไหมอะไรแบบเนี้ยอย่างน้อยเขาก็จะสแกนเบื้องต้นให้คุณแล้วนะแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปด้วยนะครับ ก็อย่างที่ว่าเลยนะครับทั้งเรื่องคุณสมบัติเรื่องเอกสารเรื่องอาชีพอะไรพวกนี้มันยังมีอีกหลายๆอย่างเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยกู้ผ่านหรือกู้ไม่ผ่านนะครับอย่างเรื่องเครดิตบูโรนะครับคนที่ยังจัดการหนี้เก่าไม่หมดเนี่ยยังไงก็ยากนะครับถ้าเกิดหนี้เก่าไม่จ่ายค้างชำระมาเกินสามเดือนเนี่ยบอกเลยนะครับว่ายากนะแล้วก็จำนวนธนาคารที่เราสมัครไว้นะครับวงเงินที่เรามีกับธนาคารอื่นๆนะครับความถี่ในการสมัครสินเชื่อก็มีผลนะครับอาชีพของเราอายุงานของเราภาระที่มีนะครับอย่างเช่นหนี้บ้านหนี้รถนะครับถ้าเกิดเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะกู้ยากเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะกู้ไม่ผ่านเลยแน่นอน ภาระอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นคนมีครอบครัวคนมีลูกเนี่ยก็เป็นภาระนะครับดังนั้นเขาก็ให้วงเงินกู้ลดลงอีกนะครับแต่ยังไงผมก็อวยพรทุกคนเนี่ยกู้ผ่านนะครับ ใครที่สมัครผ่านแล้วนะก็สามารถมาคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับว่ากู้ผ่านแล้วนะครับได้วงเงินเท่าไหร่มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับรู้ไหมว่าการกู้ผ่านแล้วมาบอกวงเงินเนี่ยมันไม่ใช่การอวดนะครับว่าเรากู้ได้นะแต่เป็นการให้กำลังใจคนอื่นๆนะครับคุณลองคิดดูนะถ้าเกิดทุกคนมาดูคลิปผมปั๊บเฮ้ยคลิปนี้มีแต่คนบอกกู้ได้กู้ได้กู้ได้เงี้ยเฮ้ยเราน่าจะลองกู้ดูบ้างเฮ้ยเราจะไม่ไปกู้สินเชื่อนอกระบบเฮ้ยเราจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรแบบนี้นะครับแล้วเขาไปกู้เงินแล้วเขาได้จริงๆเนี่ย มันคือบุญของคุณเลยนะครับผมบอกแค่นี้แหละดังนั้นใครกู้ผ่านเนี่ยมาคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับรบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะเป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะช่วยเพิ่มเติมง่ายๆก็ได้นะครับสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ซื้อของในแอปพลิเคชัน Shopee Lazada เจ ดี Central ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ ถ้าอยากเลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมเลี้ยงข้าวผมเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ และสุดท้ายนี้นะครับช่องผ่อนยืมกู้ออมถึงจะพูดถึงสินเชื่อบ่อยนะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้สินเชื่อมาใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับคุณควรจะกู้สินเชื่อในสองกรณีนี้เท่านั้นนะครับก็คือกู้เมื่อฉุกเฉินจริงๆนะครับเข้าโรงพยาบาลรถชนอุบัติเหตุอะไรพวกนี้จำเป็นต้องใช้เงินนะครับและอย่างที่สองก็คือคุณกู้เพราะว่าคุณต้องการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่คุณต้องการเปิด Open World แบบฉันจะทำอาชีพใหม่ฉันอยากทำธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับสร้างรายได้ถึงกู้เงินนะครับอย่าไปกู้เงินสุรุ่ยสุร่ายกู้เงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ <laughs> กู้เงินไปซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ รู้สึกพูดเสร็จแล้วโดนตัวเองไงก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปัญหาเรื่องการเงิน ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทางการเงินณปัจจุบันไปให้ได้นะครับ ขอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ ยังไงคนที่ดูคลิปหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ดูถึงตอนนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย